เอาอะไรลูก
ป๊า
ไปเอา เอาไหม
ป๊า
นี่ไง นี่ไง
เจ้า
เต่า
มา เจ้ามา
เต่า
เนี่ยพ่อเจ้า
เต่าหือเต่าอะไรเนี่ย
พ่อหนุ่ม
หนมเอานี่ไหม
พ่อเจ้า
เต่า
พ่อหนุ่ม
เอาอะไรลูกเอาอะไร
หนุ่ม แม่กาบา
เอานี้ไหม เอานี้ไหม อันนี้มันหักอะลูกเนี่ยมันหัก
ครับ
มันหักครับเอานี้ไหมอะ เอาไหมคะ ไม่เอาหยิบเองเหรอ
จาจาจา
ตันตันตัน
มา พ่อ
ครับ
พ่อว่า
อะไรอะ ไม่มีอะไร
ลมลมลม
เอานี้ไหม คาดาวเอานี่ดีกว่า ช็อกโกแลตดีกว่าไหม
พ่อ
ครับ
พ่อ พ่อ
ครับ
มานี่เอาเว
ร้องเพลงเหรอ
เอาเวพ่อ
คะ
ได้
ไหน
ตาตาตา
อันนั้นติดคอนะ
นี่
นี่เอานี้ดีกว่านี่หนูเคยกินอันนี้เนี่ย
ตาตา พ่อ
ครับ
ตาตาตา
อันนี้เก็บ อันนี้เก็บ อันนี้
พ่อ เจ้า
เต่า
นม
หนม
พ่อป้า
รถ ไม่ใช่รถบัสลูกรถบรรทุก
พ่อป้า
รถบรรทุก
พ่อเต่า
รถเต่า
นม
หนม
พ่อพ่อ
ครับ
นี่นี่เด็ก เจ๊ พ่อ
คะ
พ่อ
อันไหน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 
พ่อ
คะ
นี่นี่เจ๊
เอาไหม
ป้า
ปลาอะไร
อยากมาใหญ่
ปลาตัวใหญ่
นี่นี่นี่ นี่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 
เอานี้ดีกว่านี่
ฮัลโหลเลย
ร้องเพลงเหรอ เอานี้อ่ะถือนี้ไป
ทำไปดู
จะเอาไหนลูก เอาไหนลูก เอานี้ช็อกโกแลตดีกว่า
พ่อ
คะ
นี่นี่
เอามา
นี่
หยิบมาอันนึง หมดยังอ่ะอันนั้นหมดยังอ่ะ
นี่
ไม่มี
เจ็บ
อันนั้นหักไหม
หัก
หักนะ
มืออ่ะ หัก
หักเอานี้ดีกว่าเนี่ย
นี่นี่
เอาไหม
เอา
เอาไปไปเร็วจะได้ไปจ่ายตังค์เร็ว
พ่อ
ปลา
พ่ออยากจะเต่า
ปลาใหญ่ไหม
พ่อ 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 พ่อเต่า เต่าลูก
เต่า
พ่อหนุ่ม
หนม
นี่ เอามือเด็ก
เอาไม้ไปร้องเพลงไหมล่ะ เอาไหม เอาไปเอาไปจ่ายตังค์ ไหนเอาไหนไปจ่ายตังค์
พ่อ
ครับ
นี่นี่นี่เดี๋ยว ตัวเต่าอะไร
ช็อกโกแลต
เจ๊ นี่นี่นี่
ช็อกโกแลต
นี่ นี่
ช็อกโกแลตเหมือนกันช็อกโกแลตเหมือนกันค่ะ
นี่
เอาอะไรลูก
นี่ พ่อ
ครับ
อยากฟังกระบากัน
เอาอะไรสรุปเอาอะไร
นี่
ใช่ช็อกโกแลตไหมอ่ะไม่ใช่ อุ้ย ตกก็เก็บ
พ่อ
ครับ
ป้าป้าไก่
เอาช็อกโกแลตมา
เปิดได้
ไปจ่ายตังค์
เต่าไก่
เต่าไม่มี
เต่า
เอาเต่าไหมเอาเต่าไหม
จะเอาเต่า
เอาเต่าไปเอาไปจ่ายตังค์
ตัง
เดี๋ยวรอพ่อก่อนพ่อไปซื้อโค้กก่อน เอา bye bye ก่อน เอาดาว bye bye ก่อนนี่ bye bye ให้กล้องเร็ว